วันนี้วันพระนะครับ วันพระใหญ่ครับ สิบห้าค่ำนะครับ ขึ้น สิบห้าค่ำ
Morning ครับเพื่อนๆโอ้โหมาเกือบไม่ทันแสงสีแดงครับ เช้าวันเสาร์ที่ สิบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับท่าน้ำวัดไซมาใต้ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงแรง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยนะครับ ก็ยามเช้ามาร่วมนิมนต์พระใส่บาตรกันนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญและมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันครับ เชิญครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวัฒนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุครับสาธุครับ
สาธุ
สาธุครับ
ลูกมาเรามาทำบุญกันกับหลานด้วย
ครับ มันครับ
อนุโมทนาสาธุ
ครับ
อนุโมทนานิสงส์แห่งการบริจาคทานจงจำเริญแก่โยมหลานเถอะสุขีติกายุโก ตุชัยยะสิทธิตานังดาพังโสติภกยังสุขังพลังวัฒนตินิจานิจังวุฒาปจานิโนจตโนสมาธิวโนสุขังพลังสุนักตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตสุยินทังตามมจริสุปทากินังขอความสุขความสวัสดีโชคและชัยมีแก่ท่านหลานทุกเมื่อเถิดเจริญนะโยมเจริญหลานนะทุนะเออ
ครับสาธุครับ
เด็กดีนะลูกนะเออเด็กดีครับ
ครับ นะเด็กดีเด็กดี
เด็กดี
ครับ ก็นิมนต์พระใส่บาตรกันสองรูปนะครับ บริเวณ ตลาดยายถมนะฮะ อำเภอเมือง ตำบลไซม้า จังหวัดนนทบุรีนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าที่ตลาดนะครับ ตลาดเล็กๆนะฮะ ชุมชนเล็กๆนะฮะ นะฮะ แล้วก็ ใจดีกันทุกคนนะครับ นี่พี่เมย์นะครับ พี่เมย์คนสวยขายขนมไทยนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ นะฮะ ก็จะมีบัวลอยเผือกนะครับ นี่ ผมชอบทานมากเลยลูกตาลนะฮะ ลูกตาลลอยแก้วนะฮะ ไม่ไม่หวานมากนะครับ กำลังดีนะครับ แหม มีทั้งกรุบกรอบและอย่างนิ่มๆ แล้วแต่คนชอบนะครับ สั่งได้นะครับ นี่พี่เมย์คนสวยเรานะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ นะฮะ ผลไม้ส่วนมากก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ เพราะรอบๆข้างนี้เป็นสวน อันนี้เจ้านี้อร่อยครับ ทอดมัน ทอดมันอร่อยมาก ทอดมันปลา นะครับ อร่อยทุกอย่างครับนะฮะ จากนั้นไปเที่ยวกันต่อที่วัดเพลงหรือวัดเพลงนะครับจุดเด่นคือพระอุโบสถสีชมพูนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ อำเภอเมืองนะครับ ใกล้ๆสะพานพระนั่งเกล้านี่เองนะครับ <laughs> ฮะ ยูจิโอเด็กน้อยของเราแป้นแลนเลยนะครับ นะฮะ นี่ ตอนแรกๆก็จักรยานมาโล่งๆนะฮะ ขากลับขนไปเต็มๆเลยนะครับ มีทั้งของคาวของหวานนะครับ กินให้จุกๆไปเลยนะครับ แล้วก็ปั่นจักรยานกลับมานะครับ กลับมาบริเวณหมู่บ้านเดี๋ยวเราไปกรวดน้ำยามเช้ากันนะครับ นะฮะซิ่งอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วนะครับไปกรวดน้ำกันก่อนครับ
อิทังเมยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่บิดาเจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ
หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้สาธุสาธุสาธุ
เช้าเสาร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พรุ่งนี้เที่ยวไหนกันครับ <laughs> ผมอยู่บ้านครับเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ โอเค นะฮะกินข้าวก่อน
ครับร่างกายที่แข็งแรงนะครับเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งนะครับ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับ ยังไงก็มันทำให้ร่างกายแข็งแรงเข้าไว้นะครับเดี๋ยวจิตใจก็จะแกร่งตามมานะครับถ้าเราไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับก็จะทำอะไรได้หลายๆอย่างอีกเยอะนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่ ไม่สบายนะครับให้แข็งแรงแข็งแรงนะครับหายไวๆนะครับอย่างน้อยทำจิตใจให้แจ่มใสไว้ก่อนนะครับพยายามยิ้มเข้าไว้นะครับปัญหามีตลอดแหละครับค่อยๆแก้กันไปนะครับ นะครับ พาปั่นวันหยุดนะฮะพาปั่นพาหมาปั่นเที่ยวก่อนนะครับ <laughs> เที่ยวให้สนุกนะครับแล้วเดี๋ยวจับไปอาบน้ำที่บ้าน <laughs> ปั่นให้โลกจำนะครับมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับผมก็อยู่แถวๆไซม้าเนี่ยครับเดี๋ยวสายๆจะไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะครับ อยู่กันไม่ไกลนี่แหละครับนะฮะก็ ใครไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยปลอดภัยกันทุกคนนะครับ เราบอกรักบอกกล่าวเล่ากันได้นะครับในคอมเมนต์นะครับบ๊ายบายครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับเอาเด็กอาบน้ำก่อนครับ <laughs>